เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยใสนี้เลย บรรยากาศสุดชิล พื้นที่สองงานกับอีก ยี่สิบ ตารางวาครับ กว้างขวางมีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกสวนผลไม้ได้สบาย จัดสวนหย่อมทำนั่งเล่นปลูกบ้านเพิ่มได้อีกครับ ตัวบ้านสวยสะอาดมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยนะครับ พื้นที่เยอะ เนี่ยตัวบ้านสวยสะอาดทั้งหลังครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ละห้องสะอาดกว้างใหญ่ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานครบ ปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับกันเปื้อน ด้านหน้ามีระเบียงไว้นั่งเล่นด้วย ราวบันไดสแตนเลส สวยๆครับ พื้นที่สองงานกว่าครับ พิกัดแปลงนี้อยู่หนองบัวครับ ใกล้กับอู่ต่อเรือเสม็ดงาม จังหวัดจันทบุรี ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ราคาเปิดมาที่ สามล้านหกแสนบาทครับ ฟรีค่าโอน ทำเลนี้โซนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ